ความเป็นมาของโครงการมูลนิธิยุวทูตความดี ที่เสริมสร้างการปลุกจิตสำนึก ฝึกจิตอาสาพัฒนาโลกทัศน์ ให้เยาวชนเป็นคนเก่งและดี จะเป็นเช่นไร ติดตามรับชมได้จากรายงานค่ะ
จุดเริ่มต้นของโครงการยุวทูตความดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยกระทรวงการต่างประเทศริเริ่ม เพื่อทูลเกล้าถวายเป็นราชสักการะในวโรกาสพระชนมายุ 72 พรรษา โดยมีโรงเรียนประถมศึกษานำร่อง 76 จังหวัดทั่วประเทศ เข้าร่วมทำโครงการกิจกรรมเสริมสร้างความดีให้กับเยาวชนยุวทูต เพื่อเป็นอนาคตที่เข้มแข็งของสังคมและประเทศชาติ และหนึ่งในโรงเรียนนำร่องก็คือโรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรี
มูลนิธิยุวทูตความดีนะคะขอย้อนหลังไปนิดนึงเกี่ยวกับโครงการยุวทูตความดีเฉลิมพระเกียรติซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2542 เป็นการริเริ่มโครงการของกระทรวงการต่างประเทศร่วมมือกับสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติในสมัยนั้นหรือสปช.นะคะปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสปท.นะคะร่วมมือกัน เพื่อ คัดเลือกโรงเรียนเริ่มต้นเลยก็คือคัดเลือกโรงเรียนโดยเน้นโรงเรียนประถมศึกษาก่อน จังหวัดละ1โรงเรียนซึ่งโรงเรียนสฤษดิเดชก็ได้รับการคัดเลือกจากสปช.ในขณะนั้นเข้าร่วมโครงการค่ะ สำหรับเป้าหมายหลักเลยนะคะของโครงการเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ประเด็นนะคะคืออันที่1ก็คือ เป็นการช่วยปลูกฝังและพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีความรู้คู่คุณธรรมอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือ ให้เด็กเนี่ย มีภูมิคุ้มกันนะคะทางจิตใจ และอันที่3เพื่อให้เด็ก และเยาวชนได้มีโอกาสในการเปิดโลกทัศน์ค่ะนี่คือเป้าหมายหลักเลยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้โรงเรียนก็ เมื่อรับนโยบายมาก็ดำเนินงานต่อมาค่ะ
ขณะที่โรงเรียนดังกล่าวส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ คุณธรรม และจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม ซึ่งเริ่มที่เยาวชนมุ่งส่งเสริมให้เยาวชนไทยมีคุณธรรม จริยธรรม มีความคิดที่ก้าวไกล สามารถรู้เท่าทันและปรับตัวให้เข้ากับกระแสโลกาภิวัตน์ผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย
มูลนิธิยุวทูตความดีเนี่ยเดิมก็ชื่อโครงการยุวทูตความดีเฉลิมพระเกียรติ เมื่อเราดำเนินงานมาถึงระยะหนึ่งนะคะคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบให้เป็นโรงเรียนต้นแบบของโครงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะเมื่อปี 2544 และเมื่อปี 2547 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ เมื่อ เห็นว่าโครงการยุวทูตความดีเนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็นโครงการต้นแบบ ทางมูลนิธิก็ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ดำเนินการขอจดทะเบียนขึ้นเป็นมูลนิธิยุวทูตความดีเพื่อรองรับการดำเนินงานอย่างยั่งยืน นะคะ โดยมีสำนักงาน ตั้งอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ มีท่าน ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ เป็นประธานมูลนิธิ ค่ะและเป็นประธานคณะกรรมการทำงานร่วมกับประธานโครงการยุวทูตความดีคือท่านทูตดอนปรมัตถ์วินัยซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นรัฐมนตรีช่วยของกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการ นะคะทำงานร่วมกับท่านผู้อำนวยการมูลนิธิก็คือท่านทูตจันทิพาผู้ตระกูลค่ะ
นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรี หลักสูตรการเรียนการสอนโครงการห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนภาษาอังกฤษ หรือ English Program มีนักเรียนได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิยุวทูตความดี ร่วมเดินทางในการพัฒนาโลกทัศน์ เสริมสร้างประสบการณ์และเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม ในการเป็นเยาวชนยุวทูตความดีของประเทศไทย
ในการคัดเลือกนักเรียนนั้นโรงเรียนจะคัดเลือกเบื้องต้นคือคัดเลือกนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถมีจิตอาสานะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยเข้าร่วมในการเข้าค่ายเพราะในแต่ละโครงการก็จะมีการจัดเข้าค่ายให้กับเด็กนะคะทั้งทั่วประเทศเลยทั้ง4ภูมิภาค ใน4ภูมิภาคก็จะแบ่งออกเป็น4ค่ายแต่ละค่ายก็จะมีชื่อเรียกไม่เหมือนกัน เวลาเด็กไปเข้าค่ายเนี่ย เราก็จะ ไปช่วยดูแลห่างๆไม่มีสิทธิ์ในการที่จะคัดเลือกเด็กนะคะกรรมการจะเป็นของทางมูลนิธิเองหรือจากวิทยากรที่มาให้ความรู้แล้วก็จะเหมือนกับเป็นแมวมองนะคะคอยดูว่าเด็กคนไหนที่มีความเหมาะสมก็จะคัดเด็กเข้าร่วม นะคะในการเดินทางไปเปิดโลกทัศน์ค่ะก่อนที่น้องณภัทรจะได้ไปเนี่ยมีรุ่นพี่ นะคะได้มีโอกาสไปก่อนคือในปี 2556 เนี่ยก็มีไปเปิดโลกทัศน์ในแถบบ้านเราก่อนคือในกลุ่มอาเซียนเรานะคะทั้งหมด 10 ประเทศโดยแบ่งออกเป็นชุดๆนะคะ นักเรียนโรงเรียนสฤษดิเดชชุดแรกที่ได้ไปก็ เป็นนักเรียน 3 คนนะคะไปเปิดโลกทัศน์ที่ประเทศอินโดนีเซีย นะคะก็ไปแสดงความรู้ความสามารถไปผูกมิตรไมตรีกับโรงเรียนที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซียมาแล้วจนกระทั่งมาถึงปี 2557 ก็มีการเข้าค่ายอีกนะคะเพื่อที่จะคัดตัวเด็กไปเปิดโลกทัศน์ที่ประเทศเยอรมันนะคะ ก็ น้องณภัส กับน้อง พันพิลาก็ได้เข้าไป2คนแต่ว่า ในแถบอาเซียน ได้ไปที่ประเทศมาเลเซีย นะคะ คือจะมีแมวมองคัดเลือกเด็กให้ไปเปิดโลกทัศน์ต่อในทางยุโรปบ้างนะคะ ก็ น้องณภัสก็ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้
และที่ผ่านมาล่าสุดการเดินทางเป็น1ใน4ของเยาวชนยุวทูตความดีของประเทศไทยระหว่างวันที่ 10 ถึง 24 พฤษภาคม 2558 เด็กชายณภัทรรักความชอบนักเรียนจากโรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในสหพันธรัฐเยอรมันรวมถึงการเป็นตัวแทนของเยาวชนไทยสานสัมพันธ์กับเยาวชนนานาชาติและได้กลับมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆและประสบการณ์ที่ได้รับกลับมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่โรงเรียนได้ทราบถึงประสบการณ์อันน่าภาคภูมิใจ
ผมก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์หลายอย่างครับ แล้วก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆครับ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือนิสัยของคนเยอรมันครับ เขาจะเป็นมิตร friendly มากครับ ถึงแม้ว่าภายนอกเขาอาจจะดูแบบเครียด แต่ว่าเมื่อเรายิ้มให้เขา เขาก็จะยิ้มให้ แล้วก็ ทักทายกันตลอดเลยครับใช่ครับผมได้นำ วัฒนธรรมไทยอย่างโขนไปเผยแพร่เขาได้รู้จักกันครับ ซึ่งผมก็ได้แสดงเป็นหนุมานหรือลิงครับผมผมก็ได้แสดงในตอนพลธงครับผม
และนี่คือเยาวชนของจังหวัดจันทบุรี 1 ใน 4 คนของประเทศไทยที่เป็นเยาวชนยุวทูตความดีมีฐานพลังคุณธรรมและฐานพลังความรู้ที่ได้รับการปลูกฝังให้เป็นคนดีมีความสามารถให้ก้าวขึ้นสู่ความเป็นเลิศในสาขาวิชาที่ถนัดเพื่อสร้างแบบอย่างที่ดีและเป็นแหล่งบันดาลใจให้กับเยาวชนในจังหวัดจันทบุรีและประเทศไทย
ทางโรงเรียนสฤษดิเดชและนักเรียนของโรงเรียนสฤษดิเดชทุกคนต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานมูลนิธิ ท่านประธานโครงการยุวทูตความดีท่านผู้อำนวยการ มูลนิธิยุวทูตความดี รวมถึงท่านทูตจากประเทศต่างๆและ ท่านกงสุลใหญ่ที่นครแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมันด้วยค่ะกราบขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณประธานโครงการมูลนิธิยุวทูตความดี ผู้อำนวยการมูลนิธิยุวทูตความดี สถานกงสุลใหญ่ประจำนครแฟรงก์เฟิร์ตครับผมแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับขอบคุณครับ